วันนี้เราก็จะมาดู sciatic nerve กัน อันนี้เรียกว่า cranial gluteal nerve อันนี้เป็น caudal gluteal nerve จะคู่กับเส้นเลือดอะไรนะ
ชื่อเดียวกัน
Cranial gluteal กับ caudal
เออ caudal gluteal artery อันนี้เป็น caudal gluteal nerve แล้วไล่ลงมาพวกแขนงที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อก็คือ muscular branch muscular branch ของ sciatic nerve sciatic nerve ก็จะวิ่งลงมาบริเวณนี้จะให้ทั้งหมด 3 แขนง แขนงที่อยู่ทางด้านบนสุดของ lateral ก็คือ common peroneal nerve แขนงที่วิ่งไปทางด้าน medial ก็คือ tibial nerve ส่วนแขนงอันเนี้ยที่วิ่งไปทางด้าน caudal ก็คือ caudal cutaneous sural nerve เราก็จะมาดู common peroneal nerve ก่อน common peroneal nerve พอมาถึงบริเวณ crus ของขาก็จะแตกให้สองแขนงก็คือ อันแรกเรียกว่า superficial peroneal nerve จะอยู่บริเวณ superficial ส่วนอีกแขนงหนึ่งที่ทิ่มลงไปข้างล่างอ่ะ เรียกว่า deep peroneal nerve ต่อไปเราก็จะมาดู tibial nerve อันนี้ก็จะเป็น tibial nerve tibial nerve ก็จะให้เป็นสองแขนงก็คืออะไรนะ
Tibial nerve
medial plantar nerve กับ lateral plantar nerve
โดย tibial จะวิ่งอยู่ระหว่าง gastrocnemius ทั้งสอง head
ใช่ก็คืออันนี้
นั้น tibial nerve นะ
แป๊บนึงเนี่ย caudal cutaneous sural nerve
เส้นเล็กๆนั้นคือ caudal cutaneous sural nerve
แล้วเส้นนี้คืออะไรวะ
อันนั้นก็เป็น tibial ที่ วิ่งลงมา
tibial nerve ใช่
ก็เคยแตกตรงบริเวณนี้
บริเวณ hock ก็จะแตกให้ medial plantar nerve กับ lateral plantar nerve
แล้วเดี๋ยว lateral plantar มันก็แตกต่ออีก
แตกให้เป็นอะไรนะ
Medial plantar digit metatarsal